มันไม่มีใบเดียวหรอกที่มันจะเข้ามาอยู่ในตู้ ATM ได้ ไม่มีใครโกงใบเดียว แล้วเราส่องดูไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ของจริง ดูสังเกตดูตรงแถบสีแมงทับนี่นะครับ ของแท้ จะตรง กลางเลขศูนย์แต่ถ้ามาของปลอมเห็นไหมฮะมันจะตก ตกมาเท่ากับเลขศูนย์ โดยเฉพาะดูแถบด้านบน จะกว้างประมาณหนึ่งเซน ข้างบนจะประมาณแค่ครึ่งเซนเองนะครับจะครึ่งเซน และแถบตัวสี ตัวสีเนี้ยตัวสีเขียวๆเนี่ยจะแกะได้ เป็นการติดสติกเกอร์แบบขั้นเทพนะครับ นะฮะแต่ตรงนี้ไม่สามารถแกะได้ และให้ทุกคนดูนะครับว่า แถบนี้จะอยู่สูงมากอันนี้แบงค์แบงค์แบงค์จริงนะฮะแบงค์จริงดูดูช่วงนี้นะครับ แล้วมาดูตัวปลอมนะฮะตัวปลอมนี่จะหน่วนห่างประมาณหนึ่งเซนเลยครับ ห่างประมาณหนึ่งเซน ผมได้ไปกดเงินที่แบงก์กรุงเทพสาขาปักธงชัย อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นตู้กดเงินเมื่อเดินเข้าไปทุกทุกท่านจะมองเห็นเลยว่าเป็นตู้กดเงินมีอยู่สองตู้แต่ผมไม่กดตู้ซ้ายมือ นะครับ และ เนื่องจากว่าเงินนะจากตู้ ATM ผมก็ไม่คิดอะไรนะฮะเราก็ใช้ไปตั้งแต่วันที่เก้าจนกระทั่งมาถึงวันที่สิบเอ็ด นะครับผมจึงรู้ว่าเงินปลอมด้วยการที่ไปซื้อกาแฟ นะจากร้านกาแฟแห่งหนึ่งแล้วบอกว่าเฮ้ยลุงขอคืนเงินได้ไหม เงินลุงปลอม แล้วเด็กคนนั้นก็จะบอกว่าปลอมตรงนี้ครับตรงแถบสาม สามสีนี่ครับ นะฮะและผมก็ได้ไปที่แบงค์ธนาคารกรุงเทพสาขาอำเภอปักธงชัยเมื่อวานได้ไปคุยกับพนักงานซึ่งก็ยืนยันว่าปลอมโดยที่ผมต้องอธิบายนะครับถ้าผมไม่อธิบายจุดเขาก็จะไม่ตอบ ตอบไม่ได้ครับว่าปลอมอย่างไร
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ